สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับหมา Pikachu เนี่ยเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยหมาม่วงของเราเนี่ยอ้าวเนี่ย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 กับ Triceratops เอาเดินตายหัวเดินหัวเดินตายหัวตัวนี้เอา อ๋อเนี่ยกับซุปเปอร์ฮีโร่แล้วครับเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย เอา เอา โอ้ไม่เต้นเลยไม่เต้นเลย เอา นี่หน่อยหน่อยเจอ King Kong หน่อย King Kong หน่อย King Kong หน่อย อ๋อเดี๋ยวก็เจ้า T-Rex T-Rex อ้าว เล็ก T-Rex อ่า นี่ Godzilla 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 กับ T-Rex Godzilla กับ T-Rex อ้าว อ้าวเนี่ยเดี๋ยวให้มันมาวิ่งไงเนี่ย วิ่งรอบห่วงเล่นกันดีกว่าครับอ่ามามามาเริ่มจากตัวไหนดีนะครับ เริ่มจากจากตัวหมานี่เลยแน่แน่แน่หมาเหลืองเนาะหมาเหลืองเนาะวิ่ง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 เอา เอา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 วิ่งไม่ดีเลยอ๋อ นี่อันนี้พูดเรียกว่า เอาชมพูก็ไม่วิ่งแล้วเอาหมาแดงมาหน่อย เอาเอา เอา มาเดินเล่นข้างในดีกว่าครับ อ้าว นี่ไหนครับนี่หมานี่หมาตัวนี้ อ้าวให้วิ่งครับวิ่งนี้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  อ้าวไก่เต้นไก่เต้นนะ เอาเอาเอาไก่ก็ไม่เต้นแล้วเอา ไก่สั่นแล้ว เอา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 โอ้เจอฉลามนี่ครับฉลามฉลามแล้วก็มีครับฉลามฉลาม เอ้ มีอะไรครับหมาลับเบอร์ตอนนี้หมาลับเบอร์หมาลับเบอร์หมาลับเบอร์วิ่งนี่ครับ เอ้ หมาลับเบอร์อีกตัวนึงครับ อ้าวโหวิ่งกันไปวิ่งกันไปโอ้โห โอ้หมาลับเบอร์นี่วิ่งดีนะครับเอาเป็นลับเบอร์เนี่ยวิ่งตามเขาเนี่ย แหม เอาวิ่งนี่ครับวิ่งนี่ครับ อ้าวเน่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  อ้าวชนแล้วชนเลยชนเลยชนเลย อ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย